เป็นวิชามารนะครับที่จะทำให้เรานะครับไปสิงอยู่ในหัวของครับใช้ silence นะครับเทคนิคความเงียบนะครับบางครั้งนะครับเวลาเขาถามอะไรเราอะนะครับก็ให้เราไม่ต้องตอบบ้างนะครับไม่ต้องตอบหมายถึง ไม่ใช่ว่าไม่ต้องตอบเลยนะแต่ว่าเป็นเทคนิคที่เราอะจะเล่นกับสมองเขานะครับก็คือนะครับ เวลาเขาถามอะไรเรานะครับ สมมุติว่าเขาถามว่าไม่ทราบว่าคุณคนที่ไหนเรา ก็มองหน้าเขาอะเราก็ แบบว่า มองหน้าเขาแบบว่าเฉยๆนะครับมองหน้าเขาแล้วเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไม่ตอบเดี๋ยวสักพักอ่ะเดี๋ยวเขาจะถามเองนะครับเดี๋ยวเขาจะถามอีกรอบนึงเหมือนกับว่า เอ๊ะที่ถามไปครั้งแรกอะได้ยินหรือเปล่านะครับแล้วถามครั้งที่สองอ่ะเราค่อยตอบเขานะครับแล้วการตอบที่ครูเคยสอนไปแล้วนะครับการตอบก็คือให้เราตอบแบบว่าเหมือนไม่ได้ตอบตอบแบบว่าเหมือนไม่ได้ตอบยังไงสมมุติว่าเขาถามว่า ไม่ทราบว่าบ้านคุณคนที่ไหนอะไรเงี้ยคุณคนที่ไหนใช่ไหม ตอนแรกเราก็ทำแบบว่าเราก็มองหน้าเขาแล้วก็ แบบว่าเฉยๆเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ยินหรือเปล่าเขาก็จะถามอีกรอบนะ คุณคนที่ไหนนะครับ เราก็จะบอกอ๋อ คนภาคอีสานค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเรื่องนะครับเปลี่ยนเรื่องโดยการใช้ถามคำถามนะครับตลอดเวลานะครูแนะนำเลยนะครับว่าให้เราพวกเราฝึกเลยนะครับเวลาคุยแล้วอยากให้ใครนะครับเขาให้เราเหนือกว่าเขานะแล้วก็ให้เขานะครับให้เขารู้สึกชอบเราให้เราคุยกับเขาโดยการใช้ถามคำถามนะครับเราคุยเราใช้ถามคำถามเพื่อให้เขาพูดเพราะว่าในเรื่องความสัมพันธ์ใครลงทุนมากกว่าคนนั้นรักมากกว่านะครับ
สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนคุณแนะนำให้ลงนะครับ Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่จะทำให้เขาคลั่งรักคุณไปตลอดชีวิตขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปแล้วเขาจะคิดฆ่าตัวตายวันนี้นะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับถ้าเกิดเขาไปเจอคนที่เขาถูกใจนะครับคุณอาจจะไม่เห็นเขาอีกตลอดชีวิตใครสนใจนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูนะครับหรือทักมาทางข้อความเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ